อ่ามาครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันอังคารที่สิบหกกันยายนนะครับมวยมันเอ็กพอหลักบุญวันนี้ที่รังสิตออกสตาร์ทเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็นนะครับเปิดหัวคู่แรกเพชรสุวรรณกับทางด้านของเอกพิทักษ์ เพชรสุวรรณกับเอกพิทักษ์ คู่แรกเนี่ยลงทุนลองมาก่อน คู่แรกของวันนี้นะลงทุนลองมาก่อนนะลงทุนลองมาก่อนลองทางด้านของเอกพิทักษ์เอกพิทักษ์มันจะเป็นญาติญาติกับเอกอาวุธมันมีอยู่สองคนนะครับคู่นี้เห็นเขาว่าตอนนี้มาอยู่ที่พัทยาก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าจะไปอยู่กับกุหลาบดำนะแต่ไม่รู้ยังไงนะครับไปไปมามานะเป็นมวยของพิวิทย์ วันดีทวีชัยอะนะครับพิวิทย์วันดีทวีชัยนะครับ ทางด้านของเอกพิทักษ์เนี่ยที่ผ่านมา มันต่อยเบอร์ดีๆมาทั้งนั้นเลย มันแพ้ power bank แพ้ทาชนเล็กแพ้ วี ไอ พี ต่อยลุงสามบีต่อยจัดเงินเล็ก หรือว่าเจ้าเปิดนะครับต่อยกับเพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลของพี่หนึ่งชัยวัฒน์เขาเพชรสุวรรณมันจะได้หน้าเสือเปิดมาเป็นต่อสามสองรอมาก่อนแพ้ชนะไม่รู้ได้น้ำแน่นะครับ ทางด้านของเอกพิทักษ์ขอวุฒิชัย เอกพิทักษ์ หรือว่ามนุษย์หินไล่อ้อยบันเทิงศิลป์นะ นะหน้าเสือจะไปลองแต่ว่ากระดูกดีกว่าเยอะนะครับมวยขวา นะ มวยขวานะครับมวยขวาจังหวะเตะเข่า นะคู่นี้รูปร่างได้กันเลยเอกพิทักษ์จะไปลองอย่างเดียวก็คือหน้าเสือเอกพิทักษ์ ข้อเสียก็คือเวลาโดนแล้วไม่ค่อยเก็บอาการนะครับแข้งขวาหมัดขวาศอกขวาแข้งขวาหมัดขวาศอกขวานะครับทรงจะคล้ายๆกันนะครับลองมาก่อนได้ ลองมาก่อนได้นะครับเปิดหัวความมันคู่แรกมวยมันเอ็กพอหลักบุญวันนี้ที่รังสิตคู่ที่สองเพชรดารากับก้องภูสิงห์ เพชรดารากับก้องภูสิงห์นะครับก้องภูสิงห์หยุดไป ประมาณสักเก้าเดือนสิบเดือนได้มั้ง ประมาณสักเก้าเดือนสิบเดือนได้ที่หยุดไปนะ แล้วก็กลับมาซ้อมอยู่สองเดือนแล้ว กลับมาซ้อมอยู่สองเดือนแล้วครับ กลับมาซ้อมอยู่สองเดือนทางด้านก้องภูสิงห์ล่าสุดแพ้เพชรตะวันเพชรจินดาที่สิงห์บุรีก่อนหน้านั้นแพ้น็อกพลอยวิเศษ พี่เตให้หยุดเลย นะพี่ชายผมเนี่ยให้หยุดวันนี้ต่อยกับเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวี นะรูปร่างก็ได้กันคู่นี้ รูปร่างได้กันเลยนะครับ แล้วมวยขวาเหมือนกันจังหวะเตะเข่าเหมือนกันนะครับจังหวะเตะเข่าเหมือนกันนะได้กันเลยแหละวัดกันที่หัวใจอย่างเดียวเท่านั้นหัวใจใครจะใหญ่กว่า ผมไปที่ทางด้านก้องภูสิงห์ของพี่ชายผมนะครับต่อยกับเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีนะครับเปิดมาทางด้านของเพชรดาราเป็นต่อห้าสี่ลองมานะครับแล้วก็คู่รองลุงพานุกับทางด้านของสิงห์อุบล ลองได้ ลุงพานุแสงบารมีก็อยู่ที่เดียวกับเพชรดารานั่นแหละ ทีมเดียวกันนะครับอยู่ที่เดียวกับเพชรดาราในทีมของพี่ฉิวสบ้าย้อยเขานะครับ ลุงพานุแสงบารมีล่าสุดชนะสิงห์อุบลมาแก้มือล้างตาคาใจ นะเปิดมาทางด้านของสิงห์อุบลเป็นต่อลองมาคราวที่แล้วเนี่ยทางด้านของสิงห์อุบลเนี่ยไปพลาดโดนศอกโดนนับแปดยกแรก ไปพลาดโดนศอกโดนนับแปดยกแรก แล้วสิงห์อุบลพยายามจะฮึดขึ้นมาหลายรอบเลย หลายครั้งเลยและพี่หนึ่งชัยวัฒน์ยืนอยู่ขอบเวทีด้วยตัวเองเลย ราคาก็รอเฮแต่ว่าไม่ผ่านวันนี้ต่อยกันมาอีกทีผมก็ยังชอบทางด้านของลุงพานุอยู่นะครับส่วนคู่เอกเพชรลุงกับสิงห์พยัคฆ์ คู่เอกเพชรลุงกับสิงห์พยัคฆ์นะครับเพชรลุงฟอร์มดีชนะมาตลอด เพชรลุงฟอร์มดีชนะมาตลอดล่าสุด พลิกชนะสัตวัฒน์อวัฒนามาที่ราชดำเนินเพชรยินดีพรีเมียมรายการใหญ่ด้วย วันนี้ต่อยกับสิงห์บุรีลูกเจ้าแม่สายทอง นะสิงห์บุรีลูกเจ้าแม่สายทองนะครับ เพชรบึงการหรือว่ารักประมวลมาเกิดแล้ว สิงห์บุรีที่ผ่านมายังไม่ชนะใครนะสิงห์บุรีที่ผ่านมายังไม่ชนะใครแต่ว่ารุ่นพี่เขาเกมกระดูกดีกว่าเยอะเลยรูปร่างดีหน้าตาดีโหเฮงดีเขาเกมกระดูกดีด้วยเขาเกมกระดูกดีนะครับเปิดมาทางด้านของเพชรลุงเป็นต่อเมื่อเช้าและตอนนี้ไหล ไหลลองเหลือต่อรองแล้วเหลือต่อรองแล้วเนี่ยคู่เนี้ยซื้อขายได้คู่นี้ซื้อขายได้นะครับเพชรลุง ถ้าจะชนะสิงห์บุรีได้วันนี้ก็น้ำลายเหนียวคอขมคอเลยแหละคู่นี้ชิงจังหวะระหว่างซ้ายกับขวานะครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ของมาดามจิ้วเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งซ้ายออกได้หนักออกได้แรงออกได้เนียนออกได้แน่นนะครับจังหวะแข้งซ้ายมันดีมาก ต้นจัดด้วยลุ้นกันปลายปลายวัดกันปลายปลายนะครับเพชรลุงไม่ใช่มวยเข่าด้วยยืนชิงจังหวะเพชรลุงถ้าจะชนะทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ได้ก็ต้องมีเตะขาล้วงท้อง ต้องมีเตะขาล้วงท้องนะครับเพชรลุงอาวุธมวยมันคมเพชรลุง จุดเด่นของมันคือกำปั้นสั่งได้ นะชอบเพชรลุงแต่ว่า ซื้อขายได้นะชอบเพชรลุงซื้อขายได้นะครับรอบที่สองชอบบั้งไฟพิฆาตมากที่สุด รอบที่สองสิงห์บารมีน่าลองมากๆรอบที่สองนะครับยอดลิมมูลนะนี่คือ ข้อมูลดีๆนะครับที่นำมาฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านในวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับ